สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋ง FC ทั่วโลกละครับผม มาพอกันคือเก่าครับพี่น้องกับวัน JO1 Official ครับผม ก็จบลงไปแล้วเนาะครับเนาะกับงานบุญ งานบุญกฐินบ้านอีหลาเนาะครับเนาะ งานบุญกฐินงานใหญ่ของบ้านหนองคูเนาะครับเนาะ ของครอบครัวพ่อเอก แม่น้อยน้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับ ได้เป็นองค์ประธานพ่อแม่พี่น้องก็ไปร่วมบุญร่วมกุศลกันมากมายเนาะครับเนาะ หวังว่าพ่อแม่พี่น้องคงสิ ปลื้มปิติเนาะครับเนาะได้บุญกันทั่วหน้าเลยเนาะครับเนาะ ได้บุญได้กุศลกันอย่างมากมายเลยกันเลยเนาะกันเนาะครับเนาะ ก็ดีใจนำพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ ที่ได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันนะครับเนาะ ที่วัดบ้านหนองคูเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่จัดยิ่งใหญ่อลังการเนาะครับเนาะ บ่ว่าสิไว้ในวัดในว่า ก็สิมีรูปอีหลาเนาะครับเนาะ รูปของลูกสาวไว้แต่ให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ถ่ายรูปได้เซลฟี่กันเนาะครับเนาะแล้วก็สิมีจอ ขึ้นเรื่องราวของอีหลาอยู่มัดมือเนาะครับเนาะ แล้วก็สิกลางคืนก็มีแนวงั้นก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะครับเนาะ แนวงั้นก็ได้ คืนกับมีเซอร์ไพรส์นะครับบนเวทีกับพ่อเอกได้แต่งชุดหมอลำขึ้นเวทีนะครับเนาะ นะครับถือว่าจัดเป็นงานใหญ่ ยิ่งใหญ่เลยนะครับเนาะพี่น้อง แล้วก็ถึงยามเช้าก็ เป็นการแห่กฐินโอ้พี่น้องมาตุ่มมาโฮมกัน มาร่วมกันแห่กฐิน ว่าสิพระเอกนางเอกในวงนะครับเนาะ รวมรวมใจเป็นหนึ่งเดียวนะครับเนาะความสามัคคีเนี่ยโอ้ ใส่รถแห่แห่มวนฟ้อนสนุกสนานบ่มีผู้ใดว่าเมื่อยเลยนะครับเนาะ ขนาด ร้องล่ำหมดคืนเนาะครับเนาะเช้ามากกับมาร่วม แห่กฐินกับครอบครัวของน้องนะครับเนาะ ผมแม่พี่น้อง FC บ่ว่าสิเป็นบ้านฮักฟ้าใสบ้านฮักผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์ FC พลังเงียบพ่อแม่ FC ทุกทุกคนนะครับเนาะ ก็ร่วมแห่กฐินกัน ก็ถือว่า เป็นงานใหญ่สนุกสนานนะครับเนาะ นี่แหละครับ ถ้าบ่มีบุญมีวาสนาอีหลีก็คงสิบ่ได้ ไปทำบุญร่วมกันดอกเนาะครับพี่น้อง ถือว่าเป็นงานใหญ่ จบลง ด้วยดีเนาะครับเนาะจบลงด้วยบุญกุศล ที่พ่อแม่พี่น้องพากันไป ทำแล้วเนาะครับเนาะพี่น้อง เห็นแล้วก็ตื่นปลื้มใจนะครับเนาะเห็นแล้วก็ปลื้มปิติเนาะครับเนาะแม่นบ่พี่น้อง ยอดผ้าป่าพระเอกว่าว่า ลานแตกแน่นอนพี่น้อง ท่าน ร้านแตกแน่นอน นะครับสำหรับยอดผ้าป่า มันก็สิรวบรวมนะครับกำลัง กำลังรวบรวมอยู่ครับว่า ยอดผ้าป่าได้เท่าใดครับเพราะว่ามัน มาหลายทางเนาะครับเนาะ ได้สิโอนเขาบัญชีวัดบางคนก็โอนไปทางบัญชีแม่หน่อยนะครับเนาะก็ดึงออกมากำลังรวบรวม ครั้งก็รวมทำบุญกับทางแม่น้อยรวมทำบุญกับทางพ่อเอกจังซี่เนาะครับเนาะ เพิ่นกำลังรวบรวมอยู่ สิประกาศในมื้อนี้แหละครับ อาจจะประกาศตั้งเพจพ่อแม่น้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะพี่น้อง รอดเบิ่งยอดของผับของกฐินได้เนาะครับเนาะ ว่าพ่อแม่พี่น้องก็อยากสิฟังอยู่ว่า ยอดสิได้หลายปานใด แต่ทางพ่อเอกก็ว่า ลาดแตกแน่นอนครับโอ้เฮาเห็นเฮาก็คิดอยู่แล้วนะครับแม่นบ่พี่น้อง ว่าพ่อแม่พี่น้องก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกันหลายขนาดนั้น เป็นงานใหญ่นะครับเนาะ ดีใจปลื้มใจนะครับเนาะ จัดได้สมเกียรติเลยทางวัดเพิ่นกะ จัดให้ลาได้สมเกียรติต้อนรับพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคน ได้อย่างดีเลยถือว่าเป็นงานใหญ่งานของจังหวัดเลยนะครับเนาะ เพราะว่า พระเถระนี่มีตั้งแต่ระดับใหญ่ๆเนาะครับรองเจ้าคณะจังหวัดนะครับเนาะ ระดับพระคงพระระดับพระคู่เนาะครับมา มาทำพิธีแล้วสวดการสวดของจะเป็นบทใหญ่เลยเนี่ยนะครับ การสวดในพิธีเนาะครับเนาะที่จริงบทสวดในพิธีนี่ครับมันต้องงานใหญ่อีหลีจังสิ เอามาสวดเนาะครับเนาะนี่ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่แหละครับเป็นจังสวดนะครับเนาะสวดให้น้องอุ๋งอิ๋งให้ เอฟ ซี นะครับเนาะ ที่ไปร่วมบุญร่วมกุศลนำกัน นะครับเนาะเป็นบทสวดใหญ่เลยเด้อครับพี่น้อง ถ้าพี่น้อง ได้ไปก็คงสิ ได้เห็นเนาะครับเนาะพี่น้อง แล้วก็ พ่อเอกเพิ่นก็ได้ จ้างต่ออีกแล้วครับเนาะเป็นบุญกฐินปีหน้าอีกคือเก่าพ่อแม่พี่น้องก็สิได้ไป ร่วมบุญร่วมกุศลกันอีกนะครับเนาะ เป็นปีที่สามก็คือปีหน้าครับสามสิบตุลาเนาะครับเนาะสามสิบตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนาะพี่น้อง แพนไปเลยครับปีหน้าสามสิบตุลานะครับเนาะเพื่อพ่อแม่พี่น้อง ได้ลาการรายงานอยู่จากทางทางเมืองนอกอยากสิบินมาร่วมนะครับเนาะก็สิได้แพนไว้นะครับสามสิบตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเนาะปีหน้าแน่นอนครับ ในเมื่อในเว้น แนวฉลองก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงคือเก่าล่ะพี่น้อง บ่แน่ปีหน้าอาจสิมีเซอร์ไพรส์ กว่านี้ก็ได้เนาะครับพี่น้องเนาะ ปีแรกก็จัดขึ้นก็ บ่เท่าใดก็ปีแรกจัดขึ้นก็ได้ ปลาหกแสนหรือเจ็ดแสนเนี่ยนะครับแต่ปีนี้ล้านแตกปีหน้าบ่แน่เด้พี่น้อง FC มาหลายคักก็เก่าแล้ว ผมว่าเนี่ย บารมีของอีหลาเนี่ยก็สิ ส่งถึงทุกคนอยู่แล้วนะครับเนาะ อยากให้ทุกคนมาร่วมบุญร่วมกุศลนำกันผมว่า ปีหน้าอาจสิ ว่าล้านบ่อยู่ครับล้านไว้ที่หลังผมว่าเงินกฐินปีหน้า นี่แหละเนาะครับเนาะ ถ้าบ่มี บุญวาสนาต่อกันบ่มีบารมีต่อกันก็คงสิบ่ได้ไปร่วมบุญร่วมกุศลนำกันนะครับคงสิบ่ได้ฮู้จักกันหรอกครับ อันนี้พ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้มาจากทางไหนแน่มา ทุกทั่วสารทิศเนาะครับเนาะ ก็ได้มา ร่วมบุญร่วมกุศลนำกันเนาะครับเนาะ ก็ถือว่า เป็นบุญใหญ่นะครับเนาะร่วม ยินดีกับพ่อแม่พี่น้องนำกันแล้วกันนะครับ ที่ได้มาร่วมบุญร่วมกุศลนะครับก็ถือว่างานบุญกฐินในปีนี้ ก็จัดยิ่งใหญ่อลังการก็ ถือว่า จบสิ้นไปด้วยดีเนาะครับเนาะอย่างใดก็คลิปนี้ฝากไว้สำหรับก่อนนะครับเด้อไว้พอกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับผม